สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้เราจะมาทำการวิเคราะห์แนวโน้มหุ้นวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ หกสี่ นะครับ มาวิเคราะห์กันก่อนเปิดตลาดนะครับ วันนี้เซ็ตก็ขึ้นไปทดสอบที่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบแปด แต่ว่าไม่สามารถผ่านได้นะครับ ก็ลุ้นแล้วกันนะ ให้เขาสามารถยืนให้ได้นะ เพื่อจะไปต่อที่ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับ แต่ว่าถ้าผ่านไม่ได้ก็มีโอกาสย่อตัวลงมาที่ หนึ่งพันห้าร้อยสิบสอง นะครับ ก็ระมัดระวังหน่อยละกันนะ โอเค มาเริ่มต้นที่หุ้นตัวแรกนะครับ ไอ วี แอล เป็นแนวโน้ม Sideway Up นะครับ หลังจากที่ไปชนแนว สี่สิบสอง บาทก็ไม่สามารถผ่านได้และยังเปลี่ยนสีด้วยนะครับ นั่นหมายความว่าอะไร มีโอกาสย่อตัวลงมานะ มีโอกาสย่อตัวลงมานะครับ คนที่มีของก็วาง stop loss ไว้ที่ สามสิบห้าบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์นะครับ ตัวถัดไป บี บี แอล นะครับ ไม่อยากลงตัวนี้ เออ จากสีแดง สอง วันใช่ไหม ขอเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับ ขอคลอเคลียร์อยู่แถวแนว หนึ่งร้อยยี่สิบหก บาทนะครับ เออ นะ ก็ยังไม่อยากหลุดนะครับ คนที่มีของก็ถือต่อไปนะ วาง stop loss ไว้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ห้าสิบ สตางค์นะครับ ถ้าเขาสามารถยืนบริเวณ หนึ่งร้อยยี่สิบหก บาทได้แบบแข็งๆเนี่ยก็มีโอกาสไปต่อนะที่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ นะครับ แต่อย่าหลุดนะ อย่าหลุดนะครับ โอเค ตัวถัดไป จี พี เอส ซี เป็นแนวโน้ม Sideway Up อยู่ในกรอบ เจ็ดสิบหก บาท ยี่สิบห้า สตางค์ถึง แปดสิบแปด บาทนะครับ ตอนนี้ก็ถือต่อไปนะครับ วาง stop loss ไว้ที่ เจ็ดสิบหก บาท ยี่สิบห้า สตางค์นะครับ โดยมีแนวต้านอยู่ที่ แปดสิบสองจุดเจ็ดห้า ตัวถัดไป แบม นะครับ แบม ก็เป็นแนวโน้ม sideway นะ คนที่มีของก็วาง stop loss ไว้ที่ ยี่สิบเอ็ด บาท เก้าสิบ สตางค์นะครับ โดยมีแนวต้านอยู่ที่ ยี่สิบสาม บาท สี่สิบ นะครับ ตัวถัดไป K-Bank เหมือนกันนะ กลุ่มแบงค์ไม่ยอมลงนะครับ ก็ขอเปลี่ยนสีนะ เออ นะครับ อืม ก็ขอให้เขายืนให้ได้แล้วกัน ยืนเหนือ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาท ห้าสิบ สตางค์ให้ได้นะครับ ถ้ายืนได้ก็มีโอกาสไปต่อที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่จุดห้า นะครับ ตัวถัดไป ซี บี จี นะครับ เออ เปลี่ยนสีนะ หลังจากที่ลงมาทดสอบที่แนวรับ หนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดห้า นะครับ เปลี่ยนสีเลยนะ เป็นสีเขียวนะครับ ถ้าพรุ่งนี้นะ มีสองเขียวแล้วทำไฮเนี่ย ก็จะเป็นสัญญาณที่ดีนะครับ ก็เป็นสัญญาณที่ดีนะ มีโอกาสขึ้นไปต่อที่ หนึ่งร้อย ห้าสิบสองจุดห้า นะครับ ตัวถัดไป พี ที ที นะครับ ก็ยังเป็นแนวโน้ม sideway up อยู่ในกรอบ สามสิบเจ็ด บาทถึง สี่สิบห้า บาทนะครับ คนที่มีของก็วาง stop loss ไว้ที่ สี่สิบ บาทนะ มีแนวต้านอยู่ที่ สี่สิบสอง นะครับ ถ้าผ่าน สี่สิบสอง ไปได้ก็ไปที่ สี่สิบห้า นะ ส่วน พี ที ที จี ซี นะครับ เออ วันนี้ก็มีหางโผล่ขึ้นมา <laughs> โผล่ขึ้นมายืนเหนือ หกสิบห้าจุดเจ็ดห้า นะครับ ถ้าสามารถยืนได้แบบแข็งๆ ก็มีโอกาสไปต่อที่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสองห้า นะครับ คนที่มีของก็วาง stop loss ไว้ที่ หกสิบเอ็ดจุดสองห้า นะ ตัวถัดไป อี เอ นะครับ เป็นแนวโน้ม sideway up มานานนะ วันนี้ขอเด้งเลยนะ ขอแบบขึ้นมาแรงๆหน่อย เออ นะครับ ขึ้นมาแรงๆนะ ก็ขึ้นมาแปะที่แนว หกสิบเก้าจุดสองห้า นะครับ ถ้าสามารถทะลุผ่านได้ก็จะไปที่ เจ็ดสิบสามจุดสองห้า แล้วก็ แปดสิบ ตามลำดับนะครับ คนที่มีของก็เหมือนเดิมนะครับ วาง stop loss ไว้ที่ หกสิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ ตัวสุดท้าย โอ อาร์ นะครับ <laughs> สบายดีกันหรือเปล่านะครับ คนที่มี โอ อาร์ นะ สำหรับคนที่มี ไอ พี โอ ก็ยังชิวๆนะครับ แต่ว่าคนที่เพิ่งซื้อตอนแถวๆ สามสิบห้า บาท สามสิบหก บาทก็ เริ่ม เริ่มแบบหายใจไม่ทั่วท้องนะ ก็มีแนวรับอยู่ที่ สามสิบสอง บาทนะครับ มีแนวรับอยู่ที่ สามสิบสอง บาท ถ้าหลุด สามสิบสอง บาทดูไม่ดีนะ เพราะมีโอกาสลงไปที่ สามสิบเอ็ด แล้วก็ ยี่สิบเก้าจุดสองห้า นะครับ ก็ระมัดระวังนะ อย่าให้หลุด สามสิบสอง บาทนะครับ ถ้าหลุดก็ต้องคัดก่อนนะ อืม นะ โอเค ก็ครบถ้วนนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ในการประกอบการตัดสินใจการลงทุนของเพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่อยากเรียนรู้ระบบเทรดแบบ Money Better นะครับ ผมผมก็จะมีเปิดสอนในเดือนหน้านะครับ ในเดือนหน้านะ วันที่ หนึ่ง มีนาคมนะครับ จนถึงสิ้นเดือนเลยนะ สอนแบบ Real time นะครับ สอนแบบ Real time ผ่านซูมนะ ถ้าใครสนใจรายละเอียดก็สามารถสอบถามได้นะครับ โอเค วันนี้คงประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ